อ่ะข้อที่3ใช่ไหมถูกนะในหน้า84นะคะข้อที่1อย่าลืมนะหาคำตอบแล้วเลขชี้กำลังต้องมีบวกนะต้องเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะข้อที่1หนูเขียนว่าไง9ยกกำลัง8ลบ3ได้คำตอบเป็น9ยกกำลัง5ข้อที่2ยกกำลัง20ลบ15คำตอบคือ20ยกกำลัง ขอโทษนะพอ20แต่ครูก็เพลินอยู่แล้ว2ยกกำลังเท่าไหร่นะ5ขอบคุณค่ะต่อไป ข้อที่3ข้อที่3เร็วไม่กล้าตอบเลยเหรอแม่3ยกกำลังอะไร2ลบ3ได้3ยกกำลังลบ1ไม่สวยเปลี่ยนใหม่1ส่วน3ยกกำลัง1ไม่เขียน1นะต่อไปข้อ4 7ยกกำลัง4ลบ8ได้เป็น7ยกกำลัง ลบ4ไม่สวย ได้เป็น1ส่วน7ยกกำลัง4โอเคสวยมากต่อไปข้อ5ค่ะข้อ5ได้เป็นอะไรนะ12ยกกำลัง5ลบ9ต่อ12ยกกำลังลบ4ไม่สวย1ส่วน12ยกกำลัง4ถูกต้องไปต่อข้อที่6มา6ยกกำลัง0ลบ2เอ๊ะ0ลบ2ได้อะไร ได้ลบ2ถูกต้องได้1ส่วน6ยกกำลัง2เก่งมากข้อที่7ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง5ลบ2ต่อลบ5ทั้งหมดยกกำลัง3สวยยังสวยแล้วต่อไปข้อ8ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง3ลบ6ได้ลบ5ยกกำลังลบ3ไม่สวย1ส่วนลบ5ทั้งหมดยกกำลัง3โอเคอ่ะทีนี้ข้อ9ทำได้ไหมได้ไหม11หาร11 11หาร11ได้อะไร1คูณกับ x ยกกำลัง5ลบ1ได้เป็น1 x ยกกำลังครูตอบ x ยกกำลัง4เฉยๆได้ไหม ได้เพราะเลข1ก็ชอบเล่นซ่อนแอบถูกไหมอ่ะต่อไปครับข้อสุดท้ายได้เป็น a b ทั้งหมดยกกำลัง7ลบ9ได้ a b ทั้งหมดยกกำลัง ลบ2ตอบเศษ1ส่วน a b ทั้งหมดยกกำลัง2ได้ปะใครจำอันนี้ได้บ้าง ได้ไหมใครทำถูกหมดเลย โอเคข้อนี้ครูเขียนแบบนี้ได้นะ a b ทั้งหมดยกกำลัง2ครูเขียนเป็น a ยกกำลัง2 b ก็ยกกำลัง2ถูกใช่ไหมจำได้ไหมถ้าเกิดข้างในวงเล็บคูณกันอยู่เราก็สามารถยกกำลังข้างนอกได้ถูกไหมคะไอ้นั่นแหละที่จะต้องออกข้อสอบนะจำไว้ด้วยนะมาสรุปตรงนี้ไปจดจำให้แน่นๆเลยนะคะสมบัติที่เราใช้ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวแล้ว4ข้อข้อแรกเลขอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่0ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1ข้อ2 a ยกกำลังลบ n จะเท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n เราจำง่ายๆก็คือสลับเศษส่วนใช่ไหมเลขชี้กำลังจะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามข้อที่3สมบัติอะไรคะลูก a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n มันคือการอะไร การคูณใช่ไหมข้อ3คือสมบัติการคูณข้อ4คือสมบัติการหารแถมให้ห้องนี้ค่ะข้อ5ค่ะ เราทำไปแล้วนะคะ A คูณ B คูณ C ยกกำลัง n จำได้ไหมคะเราจะได้เป็น A ยกกำลัง n B ยกกำลัง n n นะแล้ว C ก็ยกกำลัง n เข้าใจยังคะทุกตัวต้องยกกำลัง n โอเคโดยที่ A B C ต้องไม่เท่ากับ0โอเคไหมลูก A ไม่เท่ากับ0 B ก็ต้องไม่เท่ากับ0แล้วก็ C ก็ต้องไม่เท่ากับ0นะคะอันนี้คือสมบัติข้อต่อไปที่เราต้องใช้อ่ะไปต่อหน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไป หน้านี้ต้องทำเป็นแล้วและถ้าเจอแบบนี้คูณหารอยู่ในแบบฝึกหัดที่5มิกกันรวมกันเลยบางข้อก็คูณอย่างเดียวบางข้อก็หารอย่างเดียวบางข้อทั้งคูณและหารหนูต้องทำได้ข้อที่1ทุกคนตอบได้ค่ะได้เท่าไหร่คะ3ยกกำลัง5ลบ8ได้เท่าไหร่ มันคือ5บวกด้วยลบ8ใช่ไหมใช่กลายเป็นอะไรได้5บวกด้วยลบ8ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ5 3ยกกำลังลบ3เขียนเป็น1ส่วน3ยกกำลัง3นักเรียนถ้ามันเป็นการบวกกันน่ะนักเรียนหมายความว่านักเรียนบวกตามปกติที่เราเคยบวกนะถ้าอะไรคูณกันให้นักเรียนจับเลขมาบวกกันตามปกติ5บวกลบ8ใช้หนี้ให้เรียบร้อยเข้าใจไหมอ่ะข้อที่2 2ยกกำลังเท่าไหร่บ้างดูสิ ลบ4บวกลบ5บวก3เดี๋ยวครูจะไม่เขียนเลขชี้กำลังที่บวกกันแล้วนะครูจะให้คิดเองแล้วนะครับ ลบ4บวกลบ5ลบ4บวกลบ5ลบ9ลบ9บวก3ลบ6ได้2ยกกำลังลบ6เขียนใหม่เป็น1ส่วน2ยกกำลัง6ถูกต้องโอเคไหมได้นะอ่ะไปครับข้อ7ครับไอ้ข้อ3ครับ7ใช่ไหมนักเรียนมันมีทั้งการคูณและการหารเมื่อมันเป็นทั้งการคูณและการหารให้นักเรียนทำข้างบนให้เสร็จ หรือข้างล่างให้เสร็จถ้ามันมีคูณข้างล่างด้วยแยกกันระหว่างเศษกับส่วนให้เรียบร้อยก่อนโอเคไหมอ่ะรวมกันครูไม่เขียนแล้วนะ7ยกกำลัง2คูณ7ยกกำลังลบ8หนูต้องเอา2บวกด้วยลบ8ใช่ไหมได้7ยกกำลังอะไร เก่งมากส่วนด้วย7ยกกำลังลบ3ทีเนี้ย มันหารกันเราต้องเอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันลบกันใช่ไหมครูแบ่งครึ่งก่อนนะเราก็จะได้เป็น7ขอเขียนสีแดงนะ7ยกกำลังลบ6แล้วลบด้วยลบ3ดูนะคะลบด้วยลบ3ทีเนี้ยลบซ้อนลบเป็นอะไรลูกบวกดังนั้นครูจะเขียนใหม่ได้เป็น7ยกกำลังลบ6บวก3โอเคไหม สังเกตตรงนี้ดูสีเหลืองของครูก่อนอย่าเพิ่งจดครูตูนบอกว่าถ้าอะไรมันติดลบถ้าครูเอาขึ้นไปข้างบนมันจะกลายเป็นอะไรบวกอ่ะครูเขียนสีเหลืองให้ดูนะครูเปลี่ยนใหม่นะไอ้เจ้าสีเหลืองตรงนี้นะลูกครูเปลี่ยนใหม่ครูเขียนเป็น7ยกกำลังลบ6เปลี่ยนจากตัวส่วนข้างล่างขึ้นไปคูณข้างบน มันจะกลายเป็น3เห็นไหม ตอนแรกมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมมันเป็นตัวส่วนใช่ไหมถ้าครูย้ายขึ้นไปข้างบนเลขชี้กำลังก็จะเปลี่ยนเป็นตรงข้ามใช่หรือไม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามันคือลบ6บวก3เหมือนที่เขียนไหมล่ะเหมือนไหมเหมือนยังดังนั้นให้จำว่าเวลาที่มันลบกันน่ะมันก็คือการเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามนั่นเองของเดิมเป็น15เอาไปลบก็เปลี่ยนเป็นลบ15ถูกไหมใช่ไหมเหมือนที่หนูลบตั้งแต่หน้าเมื่อกี้นี้โอเคนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้7ยกกำลังอะไรคะ ลบ3ไม่สวยเปลี่ยนเป็น7เศษ1ส่วน7ยกกำลัง3โอเคนะคะอ่ะข้อ4บ้างข้อ4ข้างบนได้เท่าไหร่คะรวมเองค่ะข้างบน11ยกกำลังเท่าไหร่ลูก3ลบ9เหลือ ลบ6ลบ6บวก2เหลือเท่าไหร่ลบ4ลบ4หารด้วย11ยกกำลัง15ถูกไหมใช่ไหมครูต้องเอาขึ้นไปลบถูกไหมคะ11ยกกำลังลบ4แล้วมันหารด้วย11ยกกำลัง15ครูตูนก็เอา15ไปลบใช่เป็นตรงข้ามก็เหมือนเราไปลบปกตินั่นแหละแต่เพื่อให้จำง่ายก็คือตรงข้ามจากนั้นได้11ยกกำลังเท่าไหร่ลูกลบเท่าไหร่คะ19กลายเป็น1ส่วน11ยกกำลัง19เห็นไหมอ่ะก่อนจะไปข้อที่5ให้ทุกคนลองทำข้อ6ก่อนค่ะ อ่ะทุกคนลองทำข้อ6สิ นี่ค่ะข้อ6ให้ดูหน่อยทำข้างบนก่อนแล้วเอาข้างตอนนี้ข้างล่างก็มี2ตัวคูณกันข้างบนมี3ตัวคูณกันใช่ไหมนักเรียนก็คิดข้างบนกับคิดข้างล่างก่อนให้มันเหลืออย่างละตัวก่อน ข้างบนได้5ยกกำลังเท่าไหร่เขียนดีๆนะลูก บวกให้ถูกนะ ได้5ยกกำลังเท่าไหร่คะ ลบ1บวกลบ4ลบ5ลบ5บวก6 1ก็ใส่1ไว้ข้างล่าง0บวก7 5ยกกำลัง7ใช่ไหมแล้วหารกันจับมันมาลบกันก็ได้1แล้ว7มันเป็นบวกตรงข้ามก็คือลบ7มันก็คือการเอามาลบกันใช่ไหมล่ะใช่ไหมได้5ยกกำลังลบ6เขียนใหม่เอ่ะ1ส่วน5ยกกำลัง6ใครเหมือนยกมือ มีคนทำเหมือนนะเนี่ยมีคนทำได้โอเคนะคะดีมาก อ่ะขอกลับมาที่ข้อ5มีใครไม่เข้าพวกในข้อ5เห็นไหม81มันคือ3คูณกันกี่ตัวอ่ะข้อสอบข้อที่1ที่จะเจอวันอังคารหน้า ครูจะให้แบบเนี้ย81เขียนเป็นเลขยกกำลังได้เท่าไหร่81เกิดจาก3คูณกัน4ตัวเวลานักเรียนสอบนักเรียนก็เขียนให้ครูด้วยแบบนี้เพราะฉะนั้นแบบนี้มีในข้อสอบ2ข้อครูให้เลขมา2ข้อเพราะฉะนั้นถ้ามันมีลบอยู่ข้างหน้านักเรียนทำไง ก็ติดลบแล้วใส่วงเล็บแล้วก็ติดลบอย่างนี้เลยใช่ไหมถูกนะเราก็ใส่วงเล็บข้างนอกทบทวนด้วยนะคะมีเป็นทศนิยมด้วยที่เป็น 0.0.0.0 อะไรเงี้ยก็ลองทวนนะคะมี2ข้อนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยครูตูนเปลี่ยนเป็น3ยกกำลัง4อ่ะคิดเลขค่ะข้างบนได้อะไรนะลูก3ยกกำลังอะไรนะคะ7ลบ2บวก5เหลือ3ถูกไหม3บวก4เป็น7ข้างล่างล่ะคะ9บวกกับลบ1ได้3ยกกำลัง8ถูกต้องทำไงต่อคะ ลบกันก็เป็น3ยกกำลัง7ลบ8เหลือ 3ยกกำลังลบ1เขียนเป็น แค่นี้โอเคไหมไหนใครคิดว่าตัวเองพอเข้าใจแล้วยกมือสิลูกทีนี้ก็จะมีข้อ7ขอบคุณค่ะข้อ7นักเรียนเศษ1ส่วน2กับ 0.5 มันเท่ากันใช่ไหมเวลาเขียนน่ะนักเรียนก็เขียนเศษ1ส่วน2ให้เป็น 0.5 เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ 0.5 ยกกำลังเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ8จบเลยโอเคไหมนะคะข้อ8ไปทำเองข้อ9ก็ไปทำเองนะคะข้อ10ต้องเปลี่ยนใครก่อน125เพราะฉะนั้นหน้านี้ทุกคนทำเองได้โอเคไหมคะเหลือกี่ข้อคะที่ต้องไปทำเอง3ข้อโอเคนะคะ3ข้อนะอ่ะไปต่อเรื่องต่อไปค่ะ เรื่องต่อไปนะคะข้อ2ใหญ่ค่ะ ข้อ2ใหญ่มันคล้ายๆกับข้างบนแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคืออะไรลูก ฐานมันไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดใช่ไหมใช่เราก็ทำตัวที่ฐานเหมือนกันตัวที่ไม่เหมือนกันก็อย่าไปยุ่งกับเขาเราก็ได้3ยกกำลัง4คูณ7ยกกำลังลบ2แล้วคุณจะเอาใครให้เป็นบวก มันไม่สวยอะ เขียนใหม่ได้ไหม เขียนเป็นอะไร3ยกกำลัง4อันนี้มันต้องเป็นเศษ1ส่วนใช่ไหม1ไปคูณกับ3กำลัง4ก็ได้3กำลัง4เพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบนี้ก็แค่จับไอ้ตัวที่เราจะเอาลงข้างล่างอ่ะเป็นตัวหารแค่นั้นเองเขียนเป็นตัวส่วนโอเคไหมคะ อ่ะลองทำข้อ2สิรออยู่เร็วๆเร็วเลยค่ะข้อ2เลยนะคะ เพราะเรายังมีอีกหลายหน้าที่เราต้องทำเป็นตัวอย่างก่อนซึ่งวันนี้พวกคุณจะต้องไปทำเป็นการบ้านให้เราอาจจะมีการบ้านสัก10ข้อง่ายๆนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นนี้ได้เท่าไหร่ลูก2ยกกำลังลบ1คูณ5ยกกำลัง เท่าไหร่นะ ลบ6เป็นเศษส่วนเป็นเลขชี้กำลังติดลบทั้งคู่ใช่ไหมลงไปทั้งคู่เลยจ้ะ เชิญเขาลงไปข้างล่างทั้งคู่ จบไหมคะ ไม่จบนะคะ จบไหมจบก็ได้เนาะอ่ะหน้าต่อไปค่ะหน้าต่อไปหน้าต่อไปทุกคนทำเองได้ค่ะทุกคนไปทำได้เลยนะคะ3 4 5 6นะคะและ7ค่ะ ทำได้ไหมคะได้เนาะที่เหลือค่ะ7 8 9 10มันจะเป็นโจทย์ที่เราจะเจอในข้อสอบของเรานั่นเองค่ะใส่ดาวให้แล้วนะคะเราจะไปที่ข้อ8ค่ะลูกข้อ8มันเป็นการคูณกันด้วยก็คือ x กับ y คูณกันแล้วก็หารกันด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ทำปกติเลย x ยกกำลัง1ลบ3 y ยกกำลัง4ลบ3เอาทุกตัวไปลบกันใช่ไหมถูกไหมตั้งใจดูนะเพราะทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ครูจะสอบหนูคล้ายๆอย่างนี้เลยแล้วหนูต้องทำเป็นอะไรที่เรียนเรื่องนี้บทนี้กรุณาจำไว้ให้แม่นพอไปอยู่ม.2 ปุ๊บ หนูจะนึกถึงครูทันทีแล้วก็จะเดินมาหาเหมือนเดิมว่า จำไม่ได้แล้วจะสอบทำยังไงแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นจำไปด้วยนะได้ x ยกกำลังอะไรนะลูก ลบ2กับ y ยกกำลัง1ทีนี้ไม่สวยทำไง y ส่วน x ยกกำลัง2ใครพยายามคิดแล้วตอบกับครูแสดงว่าหนูจะเริ่มจำได้มากกว่าเพื่อนแล้ว2 step นะคะ อย่างน้อยๆหนูก็จำได้มากกว่าเพื่อนแน่ๆเพราะหนูพูดตอบไปด้วยคิดไปด้วยนะคะข้อ9ทำยังไงคะ 9ทำไมคะ เอา16กับ2ทำไมกัน เฮ้ยทำไมกัน หารกันได้เท่าไหร่ลูก เอาตัวหน้าหารกันได้ 8a ยกกำลัง8บวก2ทำไมครูเขียนเป็นบวก2เพราะว่าข้างล่างมันติดลบใช่ไหมเอาขึ้นไปก็เปลี่ยนเป็นบวก ต่อไป b ยกกำลังลบ4เอา6ขึ้นไปเป็นลบ6เพราะฉะนั้นได้ 8a ยกกำลัง10 b ยกกำลังลบ10ไม่สวยค่ะ ได้ไงคะ 8a กำลัง10ส่วน b ยกกำลัง10สวยค่ะ โอเคไหมพอได้นะคะอ่ะทำข้อ10เองค่ะ ก่อนครูเฉลยทำข้อ10ก่อน ครับ เลื่อนไปดูทูยังเขียนอยู่เลยทูยังจดของครูอยู่เลย มีชื่อออกสื่อไปแล้วนะ ก็เมื่อกี้เพื่อนเรียกไง อ่ะใครคิดได้แล้ว นี่มีแล้วมีแล้วมีแล้วทูเขียนก่อนแล้วก็ยกขอร้องข้อ10อ่ะไม่ได้ถามข้อ9ถามข้อ10มันมี A มี B มี C ใช่ไหมต้องตั้งใจและพยายามเขียน ได้แล้วได้แล้วมีคนบอกได้แล้วได้แล้ว ได้ยินอยู่มีคนบอกได้แล้วได้แล้ว ใช่เปล่าอ่ะ A ต้องเขียนว่าอะไร3อะไร3บวก4ทำไมเป็นบวก4เพราะมันเป็นลบใช่ไหมเอาไปเป็นบวกจำให้แน่นนะจ๊ะต่อไป B ละลูก4ลบ7 C ล่ะลบ2บวก1ที่เป็นบวก1เพราะมันเป็นลบ1อยู่ใช่ไหมอ้าวตอบเลยค่ะได้ A ยกกำลัง7 B ลบ3เก่งมาก C ไม่สวยมา เศษ1ก็เอา A กำลัง7ใช่ไหม A กำลัง7ส่วน โอเค C กำลัง1ครูไม่เขียนกำลัง1ที่ C ได้ไหมได้ ใครถูกจ๊ะ ดีมากแสดงว่าจะตอบได้แล้วโอเคนะคะอ่ะไปข้อไหนดีครูขาอย่างข้อ3ทำยังไงอะคะ13อะค่ะข้อ13นักเรียนต้องจับตัวเลขหารกันก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะใครยังจำไม่ได้เรื่อง เศษส่วนถ้าเศษส่วนหารกันต้องทำไงคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนใช่ไหมครูก็แค่จับตัวส่วนข้างล่างเปลี่ยนเป็นตรงข้ามเห็นไหมลูกแล้วทำตามปกตินักเรียนตัดได้ไหมคะ ตัดได้เหลือเท่าไหร่คะ5 1 5 1เหลือ2ส่วน3ใช่ไหมเราก็เขียนเป็น2ส่วน3คูณกับ x ยกกำลังใคร ลบอะไร ลบ5ใช่แล้ว ลบ3กับลบ2ก็เป็นลบ5ไงใช่หรือไม่ใช่ไหมใช่ถูกไหมเพราะฉะนั้น x ยกกำลังลบ5มันไม่สวยครูตูนก็เลยเอามันไปไว้ข้างล่างเวลามันเอาไปไว้ข้างล่างก็คือไปคูณอยู่กับตัวข้างล่างนั่นเองแบบนี้ โอเคไหมคะเนาะนักเรียนเปลี่ยนเป็นเศษ1ส่วน x กำลัง5พอคูณกันเศษก็เศษส่วนก็ส่วนคูณกันก็จะได้แบบนี้นะข้อที่เหลือไปลองทำได้นะคะหน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปนะคะพร้อมนะคะขอหน้าข้อ15แก้ตามนะคะ4ค่ะ2ค่ะ เปลี่ยน n เป็น2เปลี่ยน m เป็น4ค่ะแล้วอยู่ก็ไปทำนะคะ15กับ16ค่ะมันง่ายค่ะที่ให้ทำก็คือให้ทวนโอเคไหมลูกให้ทวนเพื่อจะสอบนะคะเป็นอะไรลูกครับข้อ18ค่ะข้อที่ให้ทำคือข้อที่ทวนได้หมดเลยนะคะแค่นี้นะคะโอเคนะคะเรียบร้อยนะทีนี้หน้าสุดท้ายก่อนจะหมดชั่วโมงหน้า88ดูเลยค่ะหน้า88ฐานของมันอ่ะมันไม่ได้เป็นตัวแปรอย่างเดียวมันเป็นตัวเลขก็ได้ทีนี้มันมีวงเล็บใช่ไหมลูกเราก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยทำในวงเล็บก่อน8บวก3เป็น7หารด้วย8กำลัง5เพราะฉะนั้นก็ได้เลขชี้กำลังลบกันแต่ตอบแค่นี้ยังคีบไม่สุด8ยกกำลัง2หมายความว่า8คูณ8กลายเป็น ใช่ในข้อสอบของครูครูก็จะให้ลบ8ทั้งหมดยกกำลัง3มีค่าเท่าไหร่หนูต้องหาคำตอบได้ก็คือลบ8คูณกันกี่ตัว3ตัวใครตอบลบ32ลบ24โดนเตะ เข้าใจไหมคะต้องเอา8คูณ8แล้วก็ไปคูณอีก8ใช่ไหมถูกนะอ่ะอย่างข้อ23หนูต้องทำไงก่อน เปลี่ยนอันนี้เป็น5ยกกำลังอะไรนะ4ถูกต้องโอเคไหมลูกแล้วก็ทำเพราะฉะนั้นในหน้านี้ทุกคนทำได้นะคะก็ลองทำดูโอเคไหมลูกต้องทำที่ไหนก่อนในวงเล็บก่อนเพราะฉะนั้น วันนี้ไปทำข้อที่ครูวงกลมให้หมดได้ไหมมันมีไม่ถึง10ข้อหรอกมั้งที่วงเมื่อกี้นะคะพรุ่งนี้